ก็สำหรับเช้านี้นะครับผมก็จะเป็นเช้าที่ส่งงานนะครับ ก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถแล้วนะครับ1คันนะครับผมก็เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นถังนะครับเป็นถังปั๊มไฮดรอลิกและสายนะครับแล้วก็เป็นเหล็กบีมนะครับหรือจะเป็นข้อต่อของกระบอกไฮดรอลิกนะครับ สำหรับรอบแรกนะครับผม เป็นสายนะครับเป็นถังตัวถังใหญ่นะครับอยู่ด้านในนะครับผม แล้วก็จะเป็นกระบอก60ตันแล้วก็กระบอก100ตันนะครับ สำหรับรอบแรกนะครับผมเดี๋ยวรอบ2ก็จะมาเป็น ส่วนเหล็กขาลอกนะครับเหล็กขาลอกแล้วก็ลอกนะครับ พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับผมก็จะเก็บงานนะครับวันนี้ก็เอาบันไดขึ้นนะครับ บันไดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเสร็จนะครับ สำหรับด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับผมด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำและห้องนี้นะครับ ก็สำหรับบรรยากาศตอนเช้านะครับผมพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ริมหนองน้ำนะครับผม ก็ลูกค้านะครับต้องการให้ เสาใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผมก็สามารถทำให้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปส่งงานนะครับผม ก็เมื่อวานไม่ได้อัปเดตให้ดูนะครับ ก็กำลังเก็บอุปกรณ์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมอัปเดตหน้างานให้ดูนะครับถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทร 0930631167 นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผมจะเป็นบ้านไม้บ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับ จะเป็นซุ้มประตู ก็สามารถดีดย้ายได้หมดนะครับ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะผมมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะผมจะเป็นบ้านไม้ปกตินะครับเราก็สามารถทำนะครับหรือจะเป็นยุ้งข้าวนะครับ งานเล็กงานน้อยรับหมดนะครับ
น้ำอยู่นี่ก็มี ไปตักเอายังน้อยด้วย
ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็สวัสดีครับ